อ๋อคือถ้าไม่งั้นออกมา สองหมื่น ตัวเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเราทะลุถึงข้างในก็เขาจะออกมาทั้งหมดเลยครับ
โอ้ยตายแล้วมาอีกแล้วขนลุกขนพอง
อุ้ยถ้าไม่มีชุดนี้
หมอบอกว่าเราโดนต่อยไม่ได้แล้วโดนได้เต็มที่กี่ตัวครับ
ครับผม นิดเดียวก็ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่ควรแล้วนะ
ไม่ควรแล้วครับ
โอ้โหเยอะจริงๆโอ้โหเยอะจริงๆครับ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ยนี่คือมาตอมกล้องนะครับ นี่คือเราพยายามจะขุด
ครับ
โอ้โหเยอะมากครับ
ไอ้ออกไปเลยไอ้โดนสวงละ
อันนี้อันนี้คือผมโดนแล้วครับโดนต่อย
ผมออกไปได้ไหมโดนตัวหนึ่งแล้วครับไปเรื่อยๆครับผมไปเลยครับ
ก็คือชุดที่ผมใส่อ่ะมันจะมีรอยมันจะมีรอยหนามอาจจะเป็นอาจจะเป็นสักร้อยหรือสองร้อยตัวที่คอยจิ้ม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 อยู่อาจจะเผลอโดนเข้าไปตัวหนึ่ง
ระยะทางที่ไปสักกี่เมตรครับ
อ๋อ
ประมาณร้อยเมตรครับ
ร้อยเมตรนะครับก็คือไปที่
แต่ต้องวิ่งต้องวิ่งหลอกให้ตัวต่อเขาคือเราทำทางไว้ครับ
ครับครับ
หลอกไว้แล้วก็วิ่งออกมาเลยครับ
ไปที่รถพยาบาลที่เตรียมไว้นะครับ
พยายามตะโกนบอกให้ข้างในเขาเตรียมไว้เพราะว่าคือข้างหน้าผมมันเริ่มชาแล้วก็เริ่มตาเริ่มพร่าแล้วครับ
โอ
ครับ
้
ครับ ตัวเริ่มแดงแล้วครับ
โอ้ยยังดีนะยังเดินออกมาได้นะ
นี่คือรถพยาบาลนะครับ ต้องถอดชุดก่อนถูกไหมครับ
ครับผมต้องถอดชุดก่อนครับ
อ่ะแล้วตัวต่อมันตามมาไหมคะเนี่ย
ไม่ตามครับผม ต่อชนิดนี้จะตามใกล้ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนี่ก็ไม่ตามแล้วครับ
อ๋อคือเขาไม่ทิ้งรังเขาอะเนาะ
นี่ติดมาตัวหนึ่งคือเขากัดตรงตรงเสื้อ
อ๋อคือติดเสื้อเลยนะฮะ
ครับติดเสื้อมาตัวหนึ่ง นี่ตัวเริ่มแดงแล้วครับ โดนสองตัวครับ คือน้องเขาน้องพยาบาลก็รีบรีบฉีดเด็กซ่าไปก่อน
เด็กซ่านี่คือยาแก้แพ้ป่ะครับ
อ่าครับผมใช่ครับเป็นเป็นยาเปิด
อาการเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
มันเริ่มจุกครับเริ่มจุกแล้วก็ ขึ้นขึ้นหน้าแล้วครับ
นี่คือเป็นการฉีดยาเข้าเส้นเลยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือเรามีการประสานงานกับโรงพยาบาลล่วงหน้าครับว่าถ้าเกิดเหตุนี้ขึ้นนะครับเป็นเหตุฉุกเฉินเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ จะรีบนำส่งโรงพยาบาล
ครับ
ทุกอย่างมีการประสานงานล่วงหน้าแต่ผมไม่คิดว่าเราจะต้องใช้นะครับเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นในชุดของจิต
ใช่ครับผมใช่ครับ
คือวันนั้นวันนั้นทีมงานตกใจมากครับ
หลังจากออกไปน้องเขาฉีดให้อีกเข็มหนึ่งก็คือ ซี พี เอ็ม ครับผมตอนนี้ก็คือผมไม่สามารถโดนต่อต่อยได้แล้วครับแม้แต่ผึ้งตัวตัวนิดเดียวก็ต่อยก็ไม่ได้แล้วครับตอนนี้แอนติบอดีในร่างกายผมไม่มีแล้วครับ
แล้วถ้าสมมุติ
ใช้ไปหมดแล้ว
ถ้าสมมุติมันต่อยคุณคุณจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ประมาณสัก สามถึงห้า นาที
อ่า
ผมจะเกิดอาการชาขึ้นหน้านะครับเกิดอาการชาขึ้นหน้าแล้วก็เริ่มเริ่มหายใจไม่ออกพอพอเลยจากห้านาทีขึ้นไปเนี่ยผมจะช็อกแล้วก็วูบทันทีเลยครับ
อ่า